พูดถึงเรื่องของสุขภาพนะคะ เดือนหน้านี้ค่ะ ผู้ป่วยที่เป็นโรคซับซ้อนรักษายากนะคะ ก็จะสามารถไปเข้ารับการรักษาได้แล้วนะคะ ที่โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะคะซึ่งการให้บริการของที่นี่ก็จะมีทีมคณะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ
มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยด้วยค่ะ แต่ว่าราคาจะสมเหตุสมผลให้บริการในรูปแบบของเอกชนด้วยนะคะ มีแนวคิดที่น่าสนใจค่ะ คือผู้ป่วยนั้นจะเป็นทั้งผู้รับและผู้ให้ติดตามรายงานกับคุณเฉลิมศรีปรีงามค่ะ
เครื่องเร่งอนุภาคลิเนกหรือเครื่องฉายรังสีเพื่อรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็ง ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากที่สุดในวงการแพทย์ปัจจุบัน มีความแม่นยำและรักษาได้ทุกส่วนของร่างกาย ประเทศไทยมีเพียง 3 เครื่อง หนึ่งในนั้นอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ
เราสามารถที่จะกำหนดตัวปริมาณของรังสีเนี่ยที่เข้าไปเนี่ยสายแสงเนี่ยเข้าไปอยู่เฉพาะจุดของโรคที่เป็น เพราะฉะนั้นเนี่ย ประโยชน์ที่ได้ก็คือว่าปริมาณรังสีก็น้อย ข้อ 2 ถึงเป้าหมายได้ชัด อันที่ 3 เวลาสั้นมาก เพราะฉะนั้นผลข้างเคียงต่อผู้ป่วยก็น้อยลงนะผลการรักษาก็ดีขึ้น
เครื่องตรวจวินิจฉัยโรคด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือ MRI ที่นี่ก็จะมีถึง 2 เครื่องไว้บริการผู้ป่วย โดยจะส่งตรงผ่านระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย รวดเร็ว พร้อมห้องบริการผู้ป่วยภายในชั้น 2 ของโรงพยาบาล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ พาไปชมแผนกลงทะเบียนรับผู้ป่วย จุดแรกที่เข้ามาภายในอาคาร ผู้บริการจะพบกับความสะดวกรวดเร็ว และจะรู้สึกผ่อนคลายเหมือนอยู่กับบ้านหรูหราเทียบเท่าโรงพยาบาลเอกชนซึ่งเป็นแนวคิดของทางโรงพยาบาลที่ต้องการให้ผู้ป่วยรู้สึกเช่นนั้น ทีมสถาปนิกจึงออกแบบโครงสร้างให้ดูโปร่ง โอโถง ถัดมาในชั้นเดียวกันมีศูนย์รักษาโรคครบวงจร พร้อมห้องตรวจผู้ป่วยจำนวนมาก นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลซึ่งจะเปิดให้บริการเพียง30%ของพื้นที่ในวันที่ 26 เมษายนนี้ ซึ่งตรงกับวันสถาปนาโรงพยาบาลศิริราช ครบรอบ 124 ปี ก่อนจะเพิ่มพื้นที่50%ในปีที่ 2 และครบทั้งหมดในปีที่ 3ผู้ป่วยที่นี่จะได้รับการรักษาเหมือนกับโรงพยาบาลศิริราชทุกอย่าง แต่ต่างกันที่ผู้ป่วยจะเป็นทั้งผู้รับและผู้ให้ โดยรายได้จากการรักษาทั้งหมดจะส่งคืนเพื่อช่วยเหลือคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล โดยไม่หวังผลกำไร
นอกเหนือจากพัฒนาศิริราชสู่ความเป็นเลิศแล้ว เรายังจะนำผลประกอบการเนี่ยที่เป็นส่วนต่างเนี่ยนะครับ เราก็จะกลับคืนไปที่คณะแพทย์ เพื่อจะไปช่วยเหลือผู้ป่วยอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือกิจการของคณะแพทย์ต่อไป นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่ง เราไม่ได้หวังผลกำไรนะครับ เราหวังผลว่าไอ้ส่วนต่างเนี่ยพอเลี้ยงศิริราชได้ ในระดับหนึ่งโดยที่ไม่ขาดทุนนะครับ เราจะมีส่วนหนึ่งพอไปพัฒนา
ความสำเร็จของศูนย์รักษาโรคหัวใจขั้นสูงที่ให้การรักษาโรคหัวใจได้ทุกชนิด เทียบเท่าสถาบันการรักษาโรคหัวใจชั้นนำของโลก เป็นโครงการนำร่องริเริ่มแนวคิดให้เกิดโรงพยาบาลศิริราช ปิยมหาราชการุณ และในอนาคตตั้งเป้าสู่ความเป็นเลิศสถาบันการแพทย์ของเอเชีย มีทั้งอาคารวิจัย การบริการมาตรฐานสากล การแพทย์แผนไทย รวมถึงสวนสมุนไพรและมีพิพิธภัณฑ์การแพทย์ อาคาร 14 ชั้นของโรงพยาบาลมีที่จอดรถกว่า 1,000 คัน ห้องบริการผู้ป่วยนอก 117 ห้อง ห้องผ่าตัด 17 ห้อง ห้องพักผู้ป่วย 284 ห้อง หอผู้ป่วยวิกฤต 61 ห้อง นอกจากบริการผู้ป่วยครอบคลุมทุกโรคแล้ว ที่สำคัญเมื่อตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาและคลองบางกอกน้อย การออกแบบได้รองรับแก้ปัญหาน้ำท่วมสูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 3.5 เมตร จึงมั่นใจได้ว่าน้ำจะไม่เข้าท่วมถึงภายในโรงพยาบาล เหลือเวลาอีก1 เดือนโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณจะเปิดบริการให้กับประชาชน โดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีโรคซับซ้อน ให้ได้รับการบริการอย่างดีเยี่ยม สะดวกรวดเร็วในราคาที่สมเหตุสมผล นาทีสุนทรปั้นถ่ายภาพ เฉลิมศรีปรีงาม รายงาน
เยาวชนคิดดีทำดี 84 โครงการกับครอบครัวข่าว 3 วันนี้มาถึงโครงการที่ 20 แล้วนะคะ โดยปกติ 1 โครงการก็จะอยู่ภายใน 1 โรงเรียน แต่ว่า